สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ วันนี้จะพามาดู ฮีโน่ เจ โอ เจ็ด อี หัวแคปนะครับ รถลูกค้าที่สั่งจองเอาไว้นะครับ กับทางเสี่ยแจ็คเทอร์โบนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่อง สองร้อยสิบ ครับ เจ โอ เจ็ด อี ในตำนานบ่แม่นตำนานหรอก <laughs> รถที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้เลยฮอตฮิตติดตลาด เครื่องสวยมากครับตัวนี้แชสซีก็สวยนะครับ โอ้ยรถกว่าจะเล็ดลอดมาอยู่สภาพนี้นี่ หายากมากนะนี่นะ ได้แย่งกันหมดนี่นี่ อันนี้ยังไม่ล้างครับ ถือว่าเอามาแบบสดๆกันเลยทีเดียว เพิ่งจะเอามาลงร้านได้ยังไม่นานครับ แต่ว่ารถเนี่ยยังไม่ล่นช่วงนะครับ แต่ว่ากระบะนี่ทำแล้วเร็วจริงๆ ตัวนี้ได้เกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ ตัวนี้แคสซีไม่มีผุเลยเนาะหามาได้สวยมากครับ โอ้โหเสี่ยแจ็คเป็นคนรังสรรค์มาครับผม เสี่ยแจ็คเทอร์โบนะครับ อันนี้ก็รอล่นช่วงอะไรนะสามเมตรเท่าไหร่ช่วงล้อสามเมตร
สามเมตรสิบห้าครับ
สามเมตรสิบห้า
เออสิบห้า
สิบห้าป่ะกระบะสามเมตรห้าสิบนะครับโอ้ยรถมันไม่ได้ใช้เลยเนาะเหมือนมันไม่ได้ใช้เลยไหมพวกหัวหมุดหัวดุมไหมนี่ไหมคนที่ใช้รถออกมาดีก็ดีดีคันที่ออกมา นั่นก็ตัดเป็นอะไรนะครับ พวกที่ออกมาแบบนั่นจริงๆก็ต้องตัดเป็นอะไรครับ คันนี้สดจริงๆ
นี่หัวเครื่องเกียร์มันกับที่ได้
เออ
เบอร์เดียวกันเลยเบอร์เดียวกันเลย
เออเป็นเบอร์ของเขาเลย
ถ้าว่ามาคนละเบอร์นี่คือมันแยกหัวแยกชัดเจน
นี่ถังน้ำมันก็ใช่แหนบยังใช่เลยเอาแหนบยังเป็นของเขาเลยเนี่ยเนาะเวลาประกอบมันถึงไม่สับสนเนาะว่าไปเอาของคันไหนมาใส่ให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นตะภูมิใจอยู่หรอลูกค้า เห็นรถสวยขนาดนี้ก็น่าจะภูมิใจอยู่นะครับ เครื่องก็น่าจะดีอยู่ เครื่อง
แยก
อ๋อหอนเล่นแต่ขนาดว่าท่านเห็นยังไงอ๋อสวยมากครับ <coughs> รถรถเชียงกงเนี่ยถ้าอยู่ในสภาพนี้ถือว่า อยู่ในสภาพที่ดีดีมาก ถ้าตีเป็นคะแนนนะครับ ผมให้เลยเกินแปดคะแนนเลยรถคันนี้ เกิน แปดเต็มสิบนะให้ให้แปดเลย นะครับ เพราะว่า รถ ยังอยู่ในสภาพที่โอเค นะครับ มันยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ถ้าผ่านการ ซักล้างหรือว่าอาบน้ำเนี่ยก็คงจะสวยกว่านี้ มันจะมีสองอย่างผมจะพูดให้ฟัง การนำรถเข้ามาเนี่ยมันจะมี รถที่อาบน้ำมาแล้ว จากเชียงกง แล้วก็รถที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ ถ้ารถที่ยังไม่ทำอะไรเลยก็จะอยู่ทรงนี้ นะครับแต่ถ้ารถอาบน้ำมาแล้วข้างในอะไรเขาก็บิ้วมาหมดนะครับก็คือเช็ดล้างซักพรม มาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ภาพ โอเคเลย สวยนะ ผมชอบนะครับ ทุกคนดูก็คงจะรู้เนาะรถสวยไม่สวย ดูเป็นอยู่เนาะ ไม่ต้องอธิบายมากมายครับพาเดินชมไม่เฉยครับมันสวย หลายคนบอกว่าโอ้ยสวยหมดแหละเสี่ยท็อป ไปรีวิวคันไหนก็สวยหมดอ้าว คุณเคยเห็นรถสวยกับไม่สวยไหม คนก็คงจะดูเป็นอยู่เนาะ จะรถสวยจะบอกว่าไม่สวยมันก็ขัดตา แต่ถ้ารถไม่สวย จะบอกว่าสวย มันก็ขัดกับคำพูดอีกแหละ นะครับเดี๋ยวดูกองกัน โอ้ย ขอโทษครับ <laughs> กองก็ไม่ถือว่าสาหัสนะครับก็ถือว่ายังดูดีอยู่ ยังมาจากญี่ปุ่นเลย นะครับข้างในก็ยังสวยอยู่ นะครับ สวยใช้ได้เลยครับ ต้องให้เครดิตคนที่รักษามาตั้งแต่นู่นแหละเมืองนอกนู่นแหละ ถือว่าเขารักษามาได้ดีมากๆ เอา เอา มือเดียว คือผมอยากจะตำหนิรถฮีโน่นิดนึง ฮีโน่เนี่ย มีข้อตำหนิอยู่ตรงกรองอากาศ ถึงจะเป็นเครื่องธรรมดา เครื่องคอมมันเร็วแต่กรองเท่าเดิมแม่งไม่ทำใหญ่ขึ้นมาเลย แทนที่จะกรองธรรมดาอยู่กับเครื่องธรรมดาเท่านี้ แต่พอเป็นรถเทอร์โบมึงทำขึ้นมาใหญ่กว่านี้ไม่ได้เหรอ อันนี้คือคำถามจากคนที่ อยากจะให้รถที่มันออกมาสมบูรณ์แบบนะ มันก็จริงอยู่ที่ว่าทำมาใช้ในญี่ปุ่น <laughs> แต่เวลามาใช้ในเมืองไทยมัน ฝุ่นอะ ฝุ่นอะดูดแรงมากครับเทอร์โบ ต้องขยันเป่ากรองครับ อย่างอีซูซูเนี่ยของผมเนี่ยเดก้าใช่ไหม ถ้าเป็น ถ้าเป็นเครื่องธรรมดามันก็จะเป็นร้อยเก้าห้าใช่ไหมเครื่องกรองร้อยเก้าห้าเนาะกรองล็อกกี้ที่ทุกคนรู้จัก แต่ถ้าเป็นเครื่องเทอร์โบมันก็จะเปลี่ยนเป็นกรองสองร้อยห้าสิบ กรองสองเจ็ดที่ทุกคนเห็นอะ กรองเดก้าสองเจ็ดศูนย์พวกรถสิบล้อ มันจะเป็นหม้อใหญ่ แต่คอมันจะสูง แต่ถ้าเป็นเครื่องสองร้อยห้าสิบญี่ปุ่นอ่ะ มันจะเป็นหม้อเหมือนสองร้อยเจ็ดเลยแต่ว่าคอมันจะสั้น ผมก็เอามาแปลงใส่มันทนนะ ยอมรับเลย เวลาเราลุยฝุ่นเนี่ยเวลาเป่าฝุ่นเนี่ยมันจะไม่ค่อย ออกมาเป็นกองเยอะ เอามาเคาะๆเนี่ยมันจะไม่เป็นฝุ่นเยอะเท่ากับ กองลูกเล็ก เหมือนมันกระจายไปอะนะครับ อันนี้คือ ผมใช้จริงนะแต่ทฤษฎีของใครแบบไหนก็แล้วแต่แต่สำหรับของผมอ่ะผมใช้อยู่เครื่องทนนะเปลี่ยนกองให้มันใหญ่ขึ้นแต่ฮีโน่ของเขา น่าจะมีแต่รุ่นนี้แหละรุ่นเดียว เป็นหม้อกองเท่านี้แหละ ถ้าใครหามาเปลี่ยนได้ก็คงจะดี หากองลูกใหญ่ๆมาเปลี่ยน นะครับมันเป็นเรื่องของการดัดแปลงนะครับตรงนั้น ทางร้านเขาก็มายังไงเขาก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ นะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้คนอื่นเขาก็ใช้อยู่ <laughs> คนอื่นเขาก็ใช้อยู่ครับ นี่นะครับ แชสซีสวยครับ คันนี้ใช้งานน้อยแน่นอนนะครับ ดูจากดุมเบรกแล้วนะครับ รอยไหม้แค่นิดเดียว พวกเพลานะครับพวกเพลาพวก อ่า เฟื <coughs> องท้ายก็ยัง สดอยู่ นะครับ ส่วนแหนบนะครับของฮีโน่เนี่ยจะเป็นแหนบ กับ อีซูเนี่ยจะคล้ายกันอยู่ตรงที่ตรงนี้ แต่ฮีโน่ มันจะเป็นหก และหก แต่อีซูมันจะเป็นเจ็ดแล้วมาหก นะครับ แต่หน้าตรงนี้เป็นเจ็ดอยู่นะ แต่ลงไปตรงนี้เป็นหกนะครับรูตรงนี้ก็เป็นหก เราจะเอาแหนบเจ็ดมาใส่ไม่ได้เลย ถ้าเอาแหนบเจ็ดมาใส่ต้อง ทำซองตัวนี้ใหม่ ซองสแลกเขาเรียกว่าซองสแลกต้องทำใหม่ ต้องขยายออก เพราะว่ามันฟิตแล้วนะครับมันเต็มแล้วนี่ เต็มเบียดลงยากนะครับ แต่ก็ถือว่าเขาผลิตออกมา รับน้ำหนัก ได้ประมาณ เขาเรียกว่ารถห้าตันรถห้าคิว แต่บ้านเราไม่ได้ใส่ห้าคิวใส่เยอะกว่านั้น ถ้าแบกจริงๆก็ตกเข้าไป หกคิวหกคิวกว่า ใช่ไหมถ้ารถเจ็ดตันเขาเรียกอันนี้รถห้าตัน แต่ถ้ารถเจ็ดตันก็จะใส่ขึ้นไปสิบตัน สิบตันกว่า <laughs> นะครับบ้านเรากระบะใหญ่เริ่มเพิ่มครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดู กระบะของเขา พาเดินไปดูกระบะ แล้วดูภายในก่อนดีกว่า ดูภายใน เว้ยเขารีวิวตัวเองกินข้าวไหม ยังไม่หิวท้องยังเต็มอยู่ ดึงลง ดึงลง ช่วยกัน
หัวหนีหน่อย
เออ ช่วยกันทำมาหากิน
เออเออนุ่ม
<laughs> เอาเกี่ยวยังกัน เออ วืดหัวมันจะเบาไปไหนวะเนี่ย เออ อืมตกภายในชุดผมก็ยังสดอยู่ครับยังสวยอยู่ เนี่ยเขาจะเอาของยัดมาอย่างนี้นะมันก็เลยเกิดการถลอกปอกเปิกนะครับเราก็ต้องทำใจนะเพราะว่ารถเราเป็นรถมือสอง ถ้าเราซื้อ คันนี้แค่ แปดแสนไม่ถึงเก้าแสนอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราจะไปดูเทียบกับรถใหม่ป้ายแดง มันเทียบกันไม่ติดเลยนะครับป้ายแดงมันราคาล้านเจ็ดล้านแปด ต้องทำใจเรื่องอุปกรณ์บ้างนิดๆหน่อยๆก็ทำใจเอา อย่าไปตีมาตรฐานเดียวกันว่ามันต้องใหม่ต้องสวยต้อง ถ้าอย่างนั้นคุณไปซื้อรถใหม่ครับ ใช่ไหม ถ้าจะตีอย่างนั้นน่ะไปซื้อรถใหม่ครับ ราคาล้านกว่าบาทนั่นแหละ แต่นี่เขาทำราคาแค่ ไม่ถึงครึ่งเลย นะครับถ้าครึ่งหนึ่งมันก็ต้องเก้าแสนเนาะถ้าล้านแปดอันนี้แค่ แปดแสนกว่าๆอ่ะนี่คันนี้ก็เตรียมตกแต่งครับ ส่งเดี๋ยวไปดูกระบะของเขา เดี๋ยวพาเดินไปดูกระบะ กระบะ เชื่อมเต็มครับ นี่ครับก็จะเป็นรถที่กำลัง ทำส่งลูกค้ามีลูกค้าหมดแล้วนะครับใครจะสั่งจองก็ต้องสั่งจองแบบว่า มัดจำไว้ เดี๋ยวรถก็เข้ามา ดูรูปดูอะไรก็มัดจำเลย นะครับ รถไม่ดีอะไรก็คืนมัดจำอะไรก็ว่ากันไป แต่ทางเราก็จัดมาให้สมศักดิ์ศรีครับ นี่คือการเชื่อม งานเหล็ก งานเชื่อมครับ นี่ เหล็กใหญ่นะครับ ใหญ่ บานพับใหญ่ เนี่ยผมอยากจะให้ทุกร้านทำบานพับใหญ่อย่างนี้ เห็นใจ อ่า คนใช้นะครับบางทีเอาไปใช้ไอ้นี่แตก แตก อันนี้ก็แตกแตกแตกนะครับเนี่ยถ้าบานพับใหญ่อย่างนี้ก็คือ เราอุดรอยรั่วไว้หมดเลย นะครับเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าก็คือเอาไปใช้ก็สบายใจ